สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หน่อยกัญญานะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่กลับมาจากกกอกแล้วก็ ฝนก็ตกทั้งวันค่ะ ก็มากักตัวอยู่แต่ในบ้าน เพราะว่าปทุมห้ามออกจากบ้าน ตั้งแต่สามทุ่มค่ะ ตั้งแต่สามทุ่มห้ามออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ ถ้าคนไหนไม่ใส่แมสก็จะโดนปรับนะคะ มาตรการใหม่นะคะ ได้ยินข่าวที่กกอก ตอนนี้ฝนตกแรงมากก็ออกหาจับกบจับเขียดน่าสนุกจังเลย อ่า พวกป้าสมรพวกพี่เฟื่องแล้วก็น้องในก็จะไปหาจับกบในป่าป่ายางกัน ก็น่าสนุกดีเนาะค่ะ ทางภาคอีสาน อาหารการกินมันแบบง่ายๆบ้านๆค่ะ ดูแล้วก็เงียบสนุกดีค่ะ แต่มาตลาดแล้วทุกทุกอย่างมันต้องได้ซื้อกิน อ่า ต้องดิ้นรนค่ะ อันนี้ก็อยู่ในห้อง ห้องเล็กๆ คือเปิดเป็นร้านขายของชำอะค่ะ ตอนเช้าก็จะออกไปขายผลไม้ค่ะ ก็เป็นลูกจ้างเขาแหละค่ะ ตอนเช้าก็ไปทำงานข้างนอก ตอนเย็น บ่ายเอ่ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนประมาณนี้ค่ะ แต่ระยะหลังโควิดมานี้ขายของไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็บัตรประชารัฐบ้างละ คนละครึ่งบ้างละ ส่วนมากเขาจะไปร้านใหญ่ๆกันหมด ร้านเล็กๆขายไม่ค่อยได้ค่ะ ก็เลยปิดช่วงสงกรานต์ก็ปิดประมาณเดือนหนึ่ง ก็พอดีได้ไปบวช ก็ได้ไปบวชปิดไปแล้วก็ไปบวชไปถือศีลค่ะ มาก็ยังไม่จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะทำยังไงดี อืมจะขายของหรือจะไปเอาของมาลงก็ทุนก็ลงเยอะ กำไรอย่างขนมก็ห่อหนึ่งขายกว่าจะขายหมดห่อก็สิบบาท อ่า เดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อข้างนอกกันหมด เพราะมันอยู่ใกล้เซเว่นนะคะ ใกล้เซเว่น ใกล้ ตลาดใหญ่ๆ มาม่งมาม่าอะไรนี้ก็ได้กำไรห่อละ ห่อละบาท กว่าจะได้ เขาก็ไป ซื้อ อ่า ไอ้พวกบัตรที่ทางราชการเขาออกให้ เราก็ไปซื้อมาตุนไว้ เราก็ขายไม่ค่อยได้ เพราะเราไม่ได้ทำพวกไอ้ คนละครึ่งหรือว่า อ่า พวกไอ้ บัตรข้าราชการหรือบัตรไอ้ อ่า รัฐบาลเขาออกให้ เขาก็ไปซื้อธงฟ้าอะไรประมาณนี้ อ่า ทุกวันนี้ เศรษฐกิจ การงานมันจะฝืดไปหมด ตอนนี้มาติดโควิดอีกมันก็ยิ่งไปใหญ่เลยค่ะ อยู่บ้านนอกก็ดีอย่างหนึ่งไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก ถ้ามีที่ดินหรือมีบ้านมีอะไรอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรกินได้ ทำมาหากินเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ย มาอยู่กรุงเทพมีแต่ ค่าใช้จ่าย มีแต่ ชิงกันทำมาหากินค่าใช้จ่ายก็สูงนะ นะ อันนี้ก็ ยังไม่ได้เปิด ร้านขายของชำ ก็นอนอยู่ในห้องนี้ค่ะ เหมือนรังหนู ขายของไปด้วย เลิกขายของแล้วก็เอาที่นอนปูนอนตรงนี้ค่ะ เอาที่ว่าเรามุดหัวนอนได้ค่ะ ไม่ต้องไปเบียดเบียนหรือว่าไม่ต้องไปเบียดเสียดที่อื่น ค่ะ ทำได้เท่าที่เราทำเนาะ ค่ะ ทำไงได้เราเกิดมาจน แต่เราก็ไม่ ไม่ ไม่ขี้เกียจ เราก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินค่ะ ถึงอยู่กกอกนานไม่ได้ เพราะว่า ไปอยู่กกอกเราก็ต้องมี ทุน ค่ะ เราต้องมีเงิน ค่ะ เราก็ต้องหาเงินแล้วก็กลับไปอีกทีหนึ่งเรามาสร้างคอนเทนต์ แล้วเราก็ต้องไปไปมามา ค่ะ อย่างที่วัดก็เหมือนกันค่ะ ที่วัดเราก็ ไป บวชไปถือศีลไปอะไรอย่างเงี้ย ไปทำบุญค่ะ ทำบุญตั้งใจทำบุญแล้ว เราไม่ได้โกนผมค่ะ เรา บวชแบบ บวชชีพราหมณ์เนาะบวชพราหมณ์นะไม่โกนผมค่ะ แต่ก็เย็น สงบและเงียบดี มีสมาธิมีอะไร ไปแล้วก็ไม่อยากกลับค่ะไม่อยากกลับค่ะแต่เผอิญโควิดมันมา ไม่มีรถกลับ ไม่มีรถกลับเราต้องรีบมา แล้วก็น้องหมาก็รออยู่ ค่ะ นี่พี่สมรก็บอกว่าจะกลับบ้านจะไม่รู้กลับอันไหนเด็กเด้อเขาก็กลับว่า ญาติป่วยหรือแม่ป่วยอะไรประมาณนี้แหละ เพราะเขาจะกักตัวเนาะ ค่ะ ก็ไม่รู้จะคุยอะไร อืม ก็มา ทำคลิปอะไรเล่นๆนะคุย เพราะว่ามันได้ทำคลิปแต่มันไม่ได้ไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดก็ตอบโต้กับพี่ๆ น้องๆได้ น้องเบลเข้ามาอยู่เข้ามาดู ป้าอยู่ก็เม้มตอบ ป้าด้วยเด้อคุณรักจริง เป็นยังไงมั่งฝนตกไหมที่เชียงใหม่ ตลาดไทยตกเพิ่งจะหยุดไปค่ะ ที่บ้านเพิ่งจะหยุดไปเนาะ อ่า เดี๋ยว พรุ่งนี้ว่าจะออกไปตลาด จะออกไปตลาด เพราะว่า ตลาดเป็นยังไงค้าขายยังไง เพราะช่วงนี้โควิดมันมาแรงมาก ว่าตลาดก็ สองทุ่มก็รีบเก็บข้าวเก็บของล้างของกันหมดแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกันยาด้วยนะคะช่วยปักช่วยดันน้องใหม่ด้วยค่ะ อ่า ได้ไลฟ์สดวันไหนก็จะได้คุยกัน เรื่องธรรมะเรื่องจิปาถะทุกอย่างเนาะ จะได้มีเพื่อนคุยค่ะเหงาเหงาก็จะมีเพื่อนคุยได้ เท่านี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ